เวียร์-วิกกี้ ฉลองแต่ง 3 ปี มีช็อตมอบแหวนหวานๆ น้องวิรินเป็นพยานรัก ยกให้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวสุขสันต์ที่อบอุ่นสุดๆ สำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กับภรรยาสาววิกกี้ พีมนยา ที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักๆ มาเสิร์ฟให้ได้เห็นอยู่เสมอ ล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้เผยภาพฉลองครบรอบแต่งงาน 3 ปี แบบเรียบง่ายกับวิกกี้ โดยมีช็อตหวานด้วยการมอบแหวนของเล่นแทนใจคล้ายช็อตขอแต่งงาน พร้อมเขียนแคปชั่นว่า Happy our 3rd year wedding anniversary krub Vicky Explorer wylyn.vw19 สุดท้ายแล้วแหวนวงดังกล่าวก็ไปตกอยู่ที่นิ้วของ น้องวิริน โซ่คล้องใจเวียร์-วิกกี้ ที่ส่งตาแป๋วและรอยยิ้มสดใสมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชุ่มฉ่ำหัวใจจริงๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ